ความแข็งของอัญมณี แยกได้อย่างไร ใช้ตัวไหนเป็นตัววัดนะครับ วันนี้อาจารย์ทวีก็จะ มา อธิบายไขข้อข้องใจเรื่องนี้นะครับ อันนี้ผมอิงจากตำราของ มหัศจรรย์ของอัญมณีของหินสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวภาพแล้วก็เรียบเรียงโดยของอาจารย์อนัญญานะ แล้วก็ของอาจารย์พดุงศักดิ์เกตสุวรรณนะครับ อันนี้เป็นหนังสือนะครับ คืออย่างนี้ฮะจะแบ่งแยกในเรื่องราวของความแข็งนะครับของอัญมณีนะใช้หลักของ คำว่า Mohs scale นะ แข็งระดับ 10นะแข็งระดับ 10 ก็จะเป็นเพชรนะฮะเดี๋ยวผมไล่ระดับลงมานะแข็งระดับ 10 อยู่ที่เพชรแล้วก็เป็นพวกพลอยไพลิน แล้วก็ย่อลงมาก็จะเป็นพวก โทปาสโทปาสก็โทปาสลงมาก็จะเป็นคอร์ต คอร์ตก็จะเป็นอะพาไทต์แล้วก็ฟลูออไรด์แล้วก็แคลเซียม ไคไลฮะไคไลแล้วก็ยิปซัม ก็คือนิ่มสุดก็จะเป็นพวก งาช้าง อันนี้นิ่มสุดนะ ผมไล่มาเนี่ยนะฮะไล่ลงมาตั้งแต่ เพชรเพชรเนี่ย จะใช้พวกเหล็กหรืออะไรขูดไม่ได้ต้องเป็นเพชรอย่างเดียว สามารถตัดได้นะฮะแล้วก็ลองลงมาพวกนี้ก็จะเป็นเพชรเท่านั้นนะสามารถขูดขีดแล้วก็ตัดให้มันเงาได้นะ ส่วนลงมาพวกนี้ แล้วก็ลงมาพวกโทปาสพวกนี้ก็จะใช้พวกกากเพชร พวกนี้สามารถที่จะขัดแล้วก็เจียระไนได้ ส่วนรองลงมาพวกนี้สามารถใช้เขาเรียกว่าใช้นิ้วขูด หรือวัสดุหรือโลหะต่างๆ ใช้ขูดได้ เขาจึงเรียงลำดับลงมานะว่าแข็งสุดก็คือเพชร นะรองลงมาก็จะเป็นพวกพลอยฮะพลอยพวกตระกูลคอรันดัมแข็งๆก็จะเป็นพวกไพลินทับทิมอะไรต่างๆ พวกนี้นะ อันนี้เป็นแบบย่อนะฮะเป็นแบบย่อนะฮะก็ในหนังสือเล่มนี้ก็จะบอก อันนี้ใช้ตำราในการอ้างอิงนะครับ ก็ฝากกดติดตามอาจารย์ทวีไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ